เฮ้ยดีดีเจอแล้วเจอแล้วโอเคผมก็ยิงตุ่มใหม่อีกทีนึงเอามา <laughs> อ่าได้เลยดีไหมวะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เอาดิเพื่อน เอาดิ <laughs> มันต้องแบบมันต้องมาเปิดจนได้อะโอเคไอ้ไอ้เด็ดเด็ดเด็ดเพื่อนเฮ้ยบังอาจบังอาจพังนี่เราเพื่อนแต่เรามีตุ่มสำรองไงมาที่ Singularity กับสายไม่ให้ออกโดยใช้ลูกมัดฟางของตัว Springtrap โดย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเซอร์คนไหนก็ตามที่เปิดประตูไปจนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาปล่อยมือจะทำให้แถบความคืบหน้าของประตูจะลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งมา combo กับ perk จดจำค่าอีกนะที่ถ้าเกิดเราทำ damage กับคนที่เป็นเป้าหมายครบห้าครั้งอ่ะจะทำให้เซอร์นั้นเปิดประตูช้าลงเกือบสองเท่าเลยคือการเปิดประตูช้าแบบชิบหายเนี่ยคือแค่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก perk นี้เนี่ยคือมันจะกินเวลาไปเกือบประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเลยนะแล้วก็ perk สามเนี่ยจะเป็นปลายทางของเวสเกอร์ที่ถ้าเกิดเซอร์คนไหนบาดเจ็บอยู่แล้วหรือบาดเจ็บหลังจากขั้นสุดท้ายถูกปั่นติดจะทำให้เซอร์คนนั้นติดผุพังหรือห้ามฮิวไปจนกว่าประตูนั้นจะถูกเปิดเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นทางออกของทิกเตอร์เดี๋ยวถ้าเกิดเราแขวนเซอร์จะครบสี่คนจะทำให้คันโยกประตูถูกกั้นเวลาหนึ่งนาทีเลยแล้วก็ออนที่เอาไปเนี่ยอันแรกจะเป็นเครื่องวิจัยที่จะทำการเพิ่มระยะการล็อกเป้าให้อีกสี่เมตรอันนี้ของดีมากบอกต่อเลยและก็สีม่วงเนี่ยจะเป็นรูปถ่ายของโซมาที่เมื่อเซอร์คนไหนที่บาดเจ็บถูกเล่ายิงตุ่มสิวใส่อะเซอร์คนนั้นจะติดแผลลึกทันทียิ่ง combo กับ perk เจ็บท้ายเกมอีกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความน่ารำคาญให้เซอร์เข้าไปอีกโอเคผมก็ไม่โม้ละดูในเกมกันดีกว่านะว่าตัวละครนี้มันจะเทพสักแค่ไหนกันเชียวป่ะ let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ อ่าตรงนี้น่าจะเห็นอยู่บ้างคิดว่าไม่รู้แหละ ส่องดูก่อนเห็นปะเนี่ยเอ้ยเห็นเห็นคนอยู่หลังหลังรถผมหลังรถหลังรถนี่รถแดงเมื่อกี้ป่ะน่ะเมื่อกี้รถแดงเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าผม เนี่ยน่าจะตรงตรงนี้เลยนี่ไง ว่าละ <laughs> มาแล้วคือเซตเนี่ยเราต้องให้แบบเซเบิลตายได้นะผมถ้าเกิดเซเบิลแบบยังอยู่อ่ะเราจะแบบ เราจะชิบหายหนักมากแน่เพราะว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่แบบว่า เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูไวอยู่คนเดียวเลยอ่ะเพื่อนทันหลังปะเนี่ย ทันหลังอยู่ เอ๊ะได้ยินเสียงอุ้ยเกือบโอ้โหเพื่อนพับจะไปก่อน อืมแล้วคือคนนี้เป็นอะไรนะอ่าถือนี่อยู่โอเคผมจะ โดนไหมโอเคแล้วคือโดนละกันอ่ะ เอ้ยโดนด้วยยิงแบบลอดช่องสิงคโปร์มาก่อน โอเคเขา อืมเขาปลดแล้วผมแต่ไม่เป็นไรผมเรา เรายังแบบเรายังโคตรเท่โคตรจ้าบอยู่โดนไปเนี่ยตรงนี้เอ้ยโอ้โหไอ้ตุ่มนี่โคตรเทพเลยทุกคน ตุ่มนี่เทพแบบเทพมากเลยอะ ทะเลาะดิเพื่อน โอเคได้อยู่เพื่อนอ้าววิ่งกลับหลังเฉย เรียบร้อยไปตัวแบบแขวนได้ไกลก่อน อ่าเอ้ยเห็นคนนี่นี่อยู่นี่นี่ โอเคแล้วคือ ตุ่มเราวางแบบแต่ละทีตอนนี้คือแบบอย่างเทพมากแล้วเขาแล้วเขาออกไปไหนเนี่ยเอ้ยติดแล้วเครื่องแรก โอเคแล้วคือคนนี้แบบว่าออกมาทางนี้ เราขอแบบ ยิงตุ่มแบบสูงๆก่อนเอ้ยใครข้างหลังเราเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเอ๊ะเด็ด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 เอ้ยเพื่อน ในปลดนี่อย่างนั้นเหรอเอาแล้วคือแบบกดไม่ได้ใช่เพื่อนมัน อืมโดนนี่ไปก่อนถามไปเนี่ย เขากำลังพยายามปลดอยู่ผมปลด อี เอ็ม พี อยู่น่าจะตามพลังอยู่ผมข้างหน้ามีไม้อยู่น่าจะ ต้องพับก่อน โอเคตามเลยผมจริงๆเดินตามเมื่อกี้จะจะโอเคกว่านะแต่คือแบบก็หลอกมาก่อนรอบหนึ่งเพื่อนโอเคน่าจะทันหลังแล้วผมคิดว่า อืม โอเคก่อนไปขอนี่เพื่อนยิงตุ่มก่อนเพื่อนขอสักตุ่มด้วยขอสักตุ่มหนึ่งเออ อ่า เซเวอร์วอร์ดอยู่นี่ผมก็ปีนหน้าต่างตามเอ้ยมั่วยิ่หายผม มั่วแบบมั่วมากเลยเนี่ยเอาแล้วเขาโดดตู้ทำไมก่อน เอ้ยเพื่อนอ๋อจะแทงหลังเพื่อนมาดิให้ให้แทงเลยคือเราแบบเราจะซ้ำไงเอ้าแล้วคืออย่างนี้ได้แบบได้แตกด้วยเพื่อนแทงมาเออเราซ้ำสุดแน่ผมไหนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกดผิดนิดนึงปานกลาง โอเคเพื่อนทำงานไปก่อนเพื่อนพับเพื่อนแผ่นหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวหน้าต่างไม่ยอมโดดอะไรวะเนี่ย มาไอ้เอาไงเพื่อนพับดิไอ้เอ้ยโอ้โหเก่งจังไงตายอยาก อ้าวเดี๋ยวทำไมไม่ยอมกดตายยาก <laughs> สรุปมีไหมเนี่ยอ่าโอเคโอเคอุ้มก่อน คือเครื่องหลังมันจะจะติดนะเครื่องตรง บ้านเล็กอ่ะอ่าได้ไงติดจนได้ ออกมา คือเครื่องไอ้นะเพิ่งเครื่องแรกครับผมเอ้ย อ่าแล้วใครออกมาโซนนี้ไหมสักแบบสักคนหนึ่งโอเค ไม่เป็นไรผมเนี่ยตุ่มนี้มันเทพมากเลยแต่เอ้ย เห็นคนเอ้ยออกมานี้ เรียบร้อย ใครมันทำอะไรตรงนี้ มาไอ้ คือเหลือแค่แบบเขาจะบอกเซเบอร์จะตายให้ได้ก็น่าจะแบบ น่าจะชิวๆแล้วเอ้ยข้างหลังใครวะนะเมื่อกี้อืมนั่นคือคนที่เราล้มไปแต่เมื่อกี้เราเราแบบเราไม่ได้แขวนเฉยโอเคเพื่อนออกไหมโอเคเขาเข้ามาเลยกับผมทันปะเนี่ยน่าจะหันหลังอยู่คิดว่า มาอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งบ้าเลยเนี่ย ขี้โม้ที่หายผม หันหลังวะเนี่ย อ่าไม่น่าทันนะผมน่าจะทันหน้าต่างก่อน เอาไปดิไอ้ โอเคอย่างนี้จะทะลุหน้าต่างนะเอ้ยเพื่อนอะไรเนี่ย ไม้นี่คือแบบอือหือน่าจะไปทิ้งไปขว้างอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยใครข้างหลังวะเนี่ย อุ้มเลยทำไม่ได้ ทันอยู่ทันอยู่ โอเคเอาเซโบตรงนู้นโอเคเอาเซโบให้ตายก่อนเนาะ ก็น่าจะแบบ อ่าเล่นแบบ easy game easy อะไรมากขึ้นถามเนี่ยตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเซโบอยู่ไหนเห็นแต่เห็นแต่เนียขาสั่น เนี่ยเมื่อกี้เซโบออกมา ทางเนี้ย นี่ปะเนี่ยตรงนี้ปะนี่ดีเจอแล้วผมเจอแล้วเอ้ย หาดีเพื่อน โอเคเราจะสิงนี่ไปอืมเพื่อน วนปะเนี่ยโอเคเขาไม่วนนะผม มาถ้าเกิดเซเบอร์วอร์ดตายทุกอย่างก็จะแบบสวยหรูมากขึ้น แต่คือผมจะขี้ซ้ำเกินไปไว้เนี่ยมันเพิ่งแบบ เพิ่ง เพิ่งแบบสามเครื่องเองก็ได้เพื่อนก็โอเคก็ moonwalk กลับมาเรียบร้อยเพื่อน อื อ่าโอเคเหลือสองเครื่องก็ถือว่าเขาปั่นไฟกันแบบกันไวอยู่โอเคตอนนี้เซบอร์ด ตายไปเรียบร้อยแล้วก็ set skill พังไม้ได้ก่อนได้ไหมเนี่ยอ่าโอเคได้อยู่แล้วก็อุ้ยเพื่อนทำไรอ่ะเอ้ยนี่กำลังแบบโอ้โหจุ่มแบบ จุ่มแบบมันๆเลยเนี่ยเอ้ยเพื่อนทันปะเนี่ยทันปะทุกคน เอ้ยไม่ทันโอเคออกนี่ก่อนนะผมอ่าเขากำลังแบบว่าวิ่งบนอยู่ตรงนี้ โอเคเนี่ยเหมือนเขาจะจะปลดไปนะโอเคเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ยอมปลดเนี่ยว่าปลดเอาตอนนี้เพื่ออะไรก่อนอ่าแล้วคือขย่งขาใช่ด้วย มันปิ้งไวอย่างเดียวปะไม่น่าจะปอกกำบังคิดว่านะผม เอ้ยเพื่อนโอเคผมจะดักกันนี้ดักหน้าปากซอยมาเอ้ยเพื่อนออกไหนละนี่อยู่นี่ผม คนไอ้ตุ่มนี่แบบอย่างเทพมากเอ้ยเพื่อนเกือบไม่โดน ตอนนี้เหลือใครนะเหลือเนียกับอดัมไปที่เราต้องแบบต้องแขวนให้ได้แล้วก็ต้องให้เซอร์แบบปั่นไฟได้ อีกสองเครื่องแต่เอาจริงแค่นี้ก็น่าจะเกินพอเอ้ย อ๋อแตกแล้วแค่อันเดียวแปลว่าเหลือแค่นี้ครับผมที่ยังไม่เคยแขวน อันนี้จริงปะจะมาเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเครื่องระเบิดข้างหลังเราเฉยเลย มาอ้ายขอฟาดหลังก่อน อืมฮิตหนึ่งโอเคเหลือแค่คนเดียวผมที่ไม่เคยแขวนอันนี้คิดว่านะผม ปะ อ่าโอเค จริงด้วยครับผม มาแล้วก็หลังอันนี้คือเราต้องแบบใช้ปฏิบัติการ คุมประตูให้ได้นะผมไม่งั้นนี่คือเราแบบจะทำมาทุกอย่างนี่คือแบบจะศูนย์เปล่าทันที ไม่ได้เลยแล้วว่าประตูโอเคตรงนี้โดนอยู่ผมโดนอยู่แล้วก็ เราจะเอาตุ่มอีกอันนึงแบบอยู่ประมาณ นี่ประมาณนี้เอาแบบหลายตุ่มเลยแล้วก็ ต้องเริ่มปฏิบัติการแบบคุมประตูแล้วผมเนี่ยไอ้ตุ่มนี้คือต้องแบบต้องเอาทิ้งเลยมาแล้วก็ย้ายตุ่มอันนี้มาว่านี่ตรงนี้คือมันจะแบบเห็นประตูพอดีอย่างเทพมากโอเคเอ้ยมีคนช่วยจนได้มาดิเพื่อนทันปะเนี่ยคนเขากำลังมาช่วยทันปะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ได้ทันอยู่ป่ะคิดว่า เฮ้ยเอาอะไรไปทันก่อนให้ตาย เอ้ยเห็น เห็นคนออกทางนี้โอเคเพื่อน อืมแต่ผมสิงตุ่มไปก่อน โอเคตอนนี้ประตูยังแบบว่าไม่เริ่มกั้นเลยนะผมมาก็แบบ ดับเบิลยู ค้างใส่เขาก่อน เพื่อน เอ้ยเดี๋ยวตันจริงเดี๋ยวก็แบบไม่ตันนะโอเคหลอกมาก่อนรอบหนึ่งเพื่อน มาต่างไหม พับก่อนอะไรอย่างงี้เอ้ยเอาว่ะคนนี้ยังโคตรสุดอ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครออกกันดีวะเนี่ยโอเคไอ้ไอ้เด็ดเด็ดเด็ดเพื่อนเอ้ยบังอาจบังอาจพังนี่เราเพื่อนแต่เรามีตุ่มสำรองไงมาที่ <laughs> เรามีตุ่มสำรองอยู่โอเคแล้วเขาเขาติดแผลลึกกับผมเอ้ย เอาคนนี้ก่อนนะผมดีๆเพราะว่าคนนี้ ยังแบบยังไม่เจ็บเลยผมจะให้เขาเจ็บกันแบบ ให้มากที่สุดก่อนแล้วเราก็จะแบบ สบายผาสุกยิ่งขึ้น โอเคตอนนี้ประตูกั้นนะผมก็น่าจะแบบชิวๆมากๆก็ ปีปีหน้าต่างตามมา เฮ้ยเห็นนกบินข้างหน้าอ่านกบินตรงนี้แต่คือแล้วไงเราแบบ <laughs> เรามีตุ่มสำรองอยู่คือขอแค่แบบเนี่ยมีตุ่มสำรองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบ น่าจะคุมประตูได้แบบง่ายๆอยู่เฮ้ยโดนเฉยๆก็ อืมแล้วไงเพื่อนเรายิงได้ โอเค ตอนนี้คือติดห้ามอยู่อีกคนแล้วผม อ่าแล้วคือคนนั้นลุกขึ้นมาแล้วมาดิเพื่อน จะแบบจะเอาไงตอนนี้ไม้ปะเนี่ยจำไม่ได้ โอเค <laughs> มีไม้ <laughs> แต่เราแบบติดสถานะ overcharge อยู่ overcharge overload อะไรสักอย่างก็เลยลืม โอเคคนนี้ phase สองแล้วก็อะไรนะประตูตอนนี้คือหายกั้นแล้วนะผมเฮ้ยเห็นรอยออกมาอันนี้ดีเพื่อนเราตามได้ <laughs> คือถ้าเกิดตามไม่แบบไม่ปลดอ่ะก็คือแบบก็ชิบหายอยู่ปีนหน้าต่างตามเอ้ยปีนช้าบัฟหมดพอดี แต่ไม่เป็นไรเอ้ยตายยากเฉยอะไรวะน่ะเมื่อกี้กดตายยากเหรอ กดทิ้งกดขว้างใช่ไหมอืมเอาไงดีเพื่อน อีกประตูนึงล่ะอ่ายังไม่เปิดผมแล้วก็ประตูนี้โอเคก็ยังไม่เปิดอ๋อช่วยกันก่อนโอเคก็ แขวนก่อนแล้วกันไหนๆประตูยังแบบไม่ได้เปิดละ ไปเพื่อน อืมบอกเลยเพื่อนว่าตอนนี้คือแบบเปิดประตูไม่ได้ อ่าเมื่อกี้ดึงคนนี้โอเคโอเคเหมือนจะเห็นคนละผมเหมือนเขากำลังพยายามแบบ เนี่ยอยู่หลังเนี่ยก็หลอกมาก่อนทีนึงดีดีดีเจอแล้วเจอแล้วกำลังถือแบบ อี เอ็ม พี ด้วยนะ มาดิอ้ายขอแบบสักทีได้ไหม ขอสักทีนึง เขาจะฝืนเปิดประตูป่ะผมไม่น่ากล้าฝืนไหนคิดว่า อืมโดนหลังไปก่อนเพื่อนมือเรามันยาวไง อ่าเอ้ยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้ใช่ป่ะนี่ มาดิเรียบร้อยเปิดประตูไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยวโดดจริงเฉยก็ปีหน้าต่างตามมาเลยผม ก็น่าจะแบบจบแค่นี้แล้วดิ <laughs> เอ้ยโอ้โหคนนี้ปิงดีจัด ยิงไปเลยผมตามไปเลย มาดิเอ้ยจบไปทีตอนนี้ ไม่น่ามีใครรู้เองแล้วมั้งแล้วก็มาแล้วจะแบบหมดแบบเราผมก็ เรียบร้อยไปเลยโอ้โหเซตไทยกีนที่แบบอย่างโคตรเกรียน อืมเป็นไงหิวก็หิวไม่ได้ประตูเปิดไม่ออกทรมานชิบหายเลย <laughs> โอเคถ้าเป็นด่านนี้ก็น่าจะสุดยอดอยู่เพราะว่าด่านเนี้ยเป็นด่านที่ผมชอบมากเวลาเล่นตัวซิงกูเลยเพราะว่าด่านนี้มันแบบมัน มันคุมตัวเลยก็คือแบบง่ายง่ายง่ายโอเคแล้วก็อันนี้ จุดเทพในการคุมบ้านใหญ่นะครับผมแล้วก็หานี่ก่อน เอ้ยเพื่อนปั่นอยู่เลยนะเพื่อน เพื่อนโอ้โหวิ่งออกหมดละเดี๋ยวนี้สปินหมดเลยเนี่ยโอเคเพื่อนก็ อืมสปินหมดเลยจริง เดี๋ยวเอาไปไม่ได้ไม่ได้ยิงแบบจะจะถึงหัวอยู่ละ อืมเพื่อนโดดตายไปดิเพื่อนเออแล้วคนนี้ตีโค้งโคตรเซียน เอาแล้วคนนี้ไปขายมุมคนแรกด้วยมาแล้วคือเจอผมซ้ำสุดแน่เพราะหนุ่มเทสดีคนนี้ แล้วก็สิงนี่ใหม่ เฮ้ยไม่โดนโอ้โหฉีกเป็นกิโลเลย มาไอ้เอาไงต่อโอเค แล้วก็ปีนหน้าต่างตามต่อเลยไงไอคนนี้มันแบบมันจะเล่นจุกเด็กโอเคไม่เล่นแล้วเขาต้องออกแล้วผม ต่างก่อนฉีกไปได้เพื่อน <laughs> มันจะฉีกไปได้เอ้ยเดี๋ยวโอ้ขวดโอ้คนนี้แบบเล่นของจัดเลยคนเนี้ยทำไมไม่แบบตีสองครั้งแล้วได้แบบสเต็กด้วยนะอย่างเซ็งจะหายเพื่อนโดดต่างดิคมๆ เออว่าติดไปประมาณสามเครื่องได้ใช่ปะ <laughs> โอเคได้คนแรกก็ โอเคอยู่ ปั่นไปเนี่ยตรงนี้ เอ้าเราปั่นจริงเพื่อนโอเคออกมาดิ เอ้ยเดี๋ยวอ่านี่ไงติดจนได้คนแรก คนแรกเลยว่าเครื่องแรก <laughs> ลิ้นแบบอย่างโคตรพันกันโดต่างกันไหมคมๆเท่ๆเท่ดี เอาดิไอ้เอาโอเคแล้วเขาฉีกมาอย่างนี้อ่าเดียบอกแล้วติดไปประมาณสองสามเครื่องได้ อ่าตามต่อดีป่ะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตุ่มนี่คืออะไรเนี่ยผมยิงไม่โดนเขาเฉย ทำมาเนี่ยโอเคไม่ทันนะผมก็ ปีนตามเลยอย่างนี้โอเคกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้แดดดูแบบตัวพุ่งๆ สามเปอร์เซ็นต์ต้นเกมอย่างนั้นเหรอ โอเคส่งไปก่อนแล้วก็ผมยังไม่ได้แบบไปคุมเครื่องอะไรดีเลยแต่ตอนนี้อ่านี่ไงติดจนได้ เรียบร้อยเป็นวัตถุเทสดีคนนี้โดนไปก่อนเอ้ยโอเคไม่เอาแล้วผมเอาเอาคนนี้ก่อน โอเคแล้วก็ มาตรงนี้โอเคเจอแคร์พอดี จริงๆแบบอยากไล่ใครนะ ไล่นิเคสมากกว่าแต่คือเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ คือต้องแบบต้องให้เขาตายให้ได้ก่อนอ่ะก่อนที่เครื่องจะหายจะติดอ่ะไม่งั้นคือที่เรา ทำมาว่าจะศูนย์เปล่าทันทีเอ้ยอีเวนต์ข้างหน้าคือ ทุกคนเนี่ยว่าอะไรนะ ติดปอกกำบังแล้วก็ อืมแล้วก็ทุกคนหายเจ็บด้วยโอเคช่างมันแล้วกัน โอเคอ่านี่ไงบอกแล้วคือทุกคนจะจะหายเจ็บแต่คือทุกคนจะแบบว่าติดปอกกำบังด้วยเอ้ยนับป่ะน่ะ นี่ป่ะเนี่ยเออนี่ไงจนได้ มานี่ไอ้ออกไปไหน โอเค โดนมาตรงนี้ โดนอยู่นะโดนอยู่ ไม่ไม่ได้หันแล้วป่ะปอกกำบังอะข้างหน้ามีไม้อยู่ เพื่อนเอาดิโอเคมาไปก่อนผมไม้นี่เจ้าปัญหาเอาการอยู่ โอเคไม่ทันปอกกำบังแล้วผมก็ ไม่เป็นไร โอ้โหปีนอย่างเป๊ะจัดพ่อหนุ่มประเทศดีคนนี้เอ้ยเฉียวโอ้โหมันแบบมาแก้เพื่อนจนได้คนนี้อย่างโคตรเท่ โอเคเพื่อน ยิงมาแล้วก็ ยิงทิ้งก่อนเอ้ยเดี๋ยวโดดมาตรงนี้เพื่ออะไรก่อนเนี่ยอ่าจนได้เพื่อนอ่าอย่างที่บอกผมต้องให้คนนี้ตายให้ได้นะก่อนที่ทุกอย่างจะแบบจะสายเกินไปเพื่อนเอาดิเอ้ยมีฮอปไม้ช่วยด้วยตีไปเลย โอเค คนนี้ก็เรียบร้อยโอเคมีคนเข้าบ้านใหญ่นะผมนินเห็นอะไรอะไรละ เอ้ยเอ้ยคนนี้มันรู้ว่าเราแบบกำลังจะแบบจะดัก อ่าตรงนี้ปั่นปะ โอเคตรงนี้ปั่นได้จึงนึงบ้านใหญ่โอเคบ้านใหญ่เขาไม่เข้าแล้วผมผมจะเอา เอาตุ่มมาแบบมามาคุมโซนนี้แล้วกันได้ปะเนี่ยโอเคได้อยู่ แล้วก็เหลืออีกตุ่มหนึ่งผมจะเอามายิงแถวๆตรงนี้แล้วกัน ได้ปะจะเจอไหมสักคนหนึ่งโอเคไม่เจอไม่เจอใครทั้งนั้นโอเคนี่อีกตุ่มหนึ่งโอเคไม่มีใครกล้าแบบ กล้าเข้ามาหาเรื่องแล้วผมตอนนี้ อ่าเรียบร้อย วันนี้ไอ้เฉียวไปเขาวิ่งวิ่งตัวปิวขนาดนั้นวะน่ะ ตรงนี้โดนป่ะตรงนี้โอเคโดนป่ะเนี่ยลองวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาไอ้วิ่งมาเออเรียบร้อยกว่าจะโดนให้ตาย เพื่อนเอ้ยโหนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นโอเคเขาฉีกมาดิผม ก็ตามไปเลย มีขายมุมแบบนี้แปลว่า แทงหลังป้าคิดว่าว่าไงก็แทงหลังอะแต่ไม่เป็นไรผมเพราะว่าผมซ้ำสุดเลยถ้าเกิดแทงมาก็คือฉีกได้ต่ออะเอ้าไม่มีอย่างนี้โอเคเรียบร้อยขายมุมขิด ก็แบบเรียบร้อยผมตอนนี้คือสวยงามตามท้องเรื่องมาก เฮ้ยเอ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นเห็นคนเห็นคนอยู่ข้างหลัง เนี่ยข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้ไปแล้วปะอ่านี่ไงจริงอ้าวเพื่อนเดินติดสิด้วย แล้วก็มาดักกันนี้ได้ปะเนี่ยโดนปะเอ้ยมันมาทะลุไอ้หุ่นนั้นด้วยเนี่ย คนนี้เคยแขวนยังโอเคมันจะ ไม่เคยเดี๋ยวไม้มันโตขนาดนี้เลยเหรอ โอเคก็ มูนบอกกลับมาเรียบร้อยก็หลงไฟไปก่อน อืม เฮ้ยเฟซดังโทษโทษตอนนี้น่าจะเหลือแค่ว่า คนนี้ป้าที่แบบยังไม่เคยแขวนอ่ะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะผม มาดิ เอ้ยเพื่อนบล็อกเพื่อนก่อนไหมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหบล็อกเพื่อนก่อนสิด้วยคือแบบเก่งเลยขนาดนั้น ออกปะออกปะออกปะ มาดิเอ้ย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 โอ้โหคนนี้อย่างสุดคนนี้ มาดิดิเฮ้ยเฉียวคือแบบ เขาแบบเขาลงทุนเลยขนาดนั้นกับการแบบอืมกับการช่วยเพื่อนคนนี้เป็นสาวเหรอฮะ คนนี้เป็นสาวเหรอ หมาโดดตามไปก่อนผมเท่ๆเทสดีก็ อืมเข้าเรามาน่าจะเหลือแค่เอ้ยเฟสตังอีกแล้วขอโทษน่าจะเหลือแค่คนนี้จริงแล้วผม อ่านี่ไงโอเคตอนนี้คือ stack ครบหมดอ่าทุกอะไรนะก็น่าจะชิวๆละ มีคนเข้ามาใหญ่คนนึงครับผมแล้วก็ วันนี้ไอ้วันนี้ขอแบบฮิตนึง แล้วก็มีคนออกอ่าหลังมาใหญ่มาเมื่อกี้คนนึงอ่านี่ไงนี่ไงมีคนอยู่นี่จริงครับผม เอ้ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังต้นไม้เนี่ยแต่คือแบบเราทำอะไรไม่ได้ก็ดักวางนี้ได้ไหมเนี่ยจะเจอไหมสักคนหนึ่งเอ้ยไม่เจอเลยมาตอนนี้ผมต้องเริ่มมาแบบทำการคุมประตูนะผมเช่น ต้นไม้เนี่ยน่าจะถึงปะเฮ้ยยิงดิเพื่อนยิงดิ ตรงนี้น่าจะโอเคน่าจะถึงประตูอยู่ แล้วก็อีกประตูนึงนี่เอ้ยโอเคเพื่อนช่วยจนได้ ไปดิเอ้ยโดนไปก่อนโอเคผมจะยิงตุ่มที่ไปก่อนนะแล้วก็โอเคอันนี้คุมประตูได้อยู่ผม ไอ้เฉียวเพื่อนอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ไม่เจอคนนี้เฉย อ้าวโหปิงอย่างดีจัดมาดิ โอเคคนนี้ติดตุ่มอยู่ผมฉะนั้นก็ ขอเดินมาทางนี้ก่อน เนี่ยเมื่อกี้อยู่เนี่ยใช่ปะนี่อยู่นี่จริง มาผมจะให้เขาแบบเอ้ยโอเคยิงนี้ไปก่อนพังไม้ไปก่อนผมจะให้เขาเจ็บกันให้ได้ก่อนนะผมเอ้ยเฉียวทำไมเขาเปย์ไม้อย่างนี้เนี่ย ฮะโอเคอย่างว่าอะไรมันไฮเกียร์แล้วผมไม่เปย์สิแปลก มานี่เอ้ยเพื่อนกันแบบ save กันโคตรดีแต่ไม่เป็นไรผมเรามีเรามีตุ่มเทพอยู่นายช่วยเพื่อนเหรอ นายแบบนายเก่งเลยขนาดนั้นได้ปะเนี่ยเฮ้ยเกือบแล้วนิดเดียว ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะ หนีได้อยู่โอเคหมาดีเพื่อน มาเพื่อนเราจะให้แบบนายเจ็บหลังให้ได้มาแล้วคือติดห้ามฮิวไปก่อนมาตอนนี้ อืมตอนนี้คือประตูใกล้จะหายกั้นแล้วนะผม มาผมต้องตีลงไม่ได้ก่อนเพื่อนโดดหน้าต่างก่อนไหมเท่ๆมุนบอกกลับมาเอ้ย โดดจริงเหรอไม่ได้โดดไม่ได้โดดจริงแล้วนั่นแหละก็ตามไปเลยไอ้ ปีนหน้าต่างตามมาก่อน โอเคตอนนี้ประตูแบบว่าเรียบร้อยนะ หมาดิเพื่อนไม้มันทำไม่ได้ แล้วก็ผมต้องมามาประตูนี้จะเจอไหมสักคนหนึ่งโอเคยังไม่เจอใครผมก็ ส่งคนไปแขวนก่อนเลยเลยกัน นี่แขวนมาข้างในแหละ โอเคแล้วก็ยิงตุ่มมาเอ้ยนี่ไงนี่ไง มาดิเพื่อนกำลังจะมาเปิดเลยทันปะเนี่ยอ่าเหมือนจะอยู่ไกลเกินนะผมไกลเกินให้เราแบบอ่านี่ดีอยู่นี่อยู่นี่เพื่อนทันปะเนี่ยเอ้ยโอ้โหคนนี้สุดยอดมากเอ้ยช่วยเลยเหรอเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมเรามาหาคนนี้ก่อนโดดต่างกันไหมเท่ๆ โดดโดดกลับปะโอเคก็ปีนหน้าต่างตามมาเราโคตรไวอยู่แล้ว มันนี่ไอโอเคไม่เอาผมอย่างนี้อย่างนี้ไวกว่าผมเมื่อกี้มันพังมามันจะติดสโลว์แป๊บหนึ่ง ระหว่างไปประตูนู่น เอาไงดีเพื่อนเอ้ย โอเคเพื่อน อ่าประตูนี้ดีกว่าเอ้ยแน่เด็ดเด็ดเด็ดคนนี้กำลังแบบว่าอะไรนะคุมประตูอยู่เอ้ยเพื่อนจริงปะเนี่ย เปิดทันปะเนี่ยผมไม่ทันหรอกว่าไงไม่ทันอ่ะเอ้ยทันปะเนี่ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันมานี่ประตูนี้โอเคดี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 โอเคเพื่อนยิงตุ่มไปก่อนตอนนี้คือต้องแบบคุมมากสุดก่อนไอ้ใครอยู่ข้างล่างผมวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างผมนะเมื่อกี้ แล้วไม้ดันนี้คือแบบเหลือยั่งเยอะเลยตอนนี้อ่าประตูนี้เหมือนจะเปิดต่อป่ะอ่าแล้วเปิดจริงทุกคน ทันไปเนี่ย โอเคไม่ทันนะผมเขาน่าจะพยายามสิงตุ่มอยู่ มาผมต้องคุมประตูนี้ให้ได้ก่อนเนี่ยเขาว่าประตูนี้คือแบบเปิดได้แบบอย่างเยอะมาก ทันไหม นั่นคือเขาถือ อี พี ตลอดเลยคนนี้คือแบบอย่างสุดยอดมากเลยเพื่อนพับดิ พับดีเออแล้วก็มาประตูนี้ทันปะเปิดอยู่ปะโอเคไม่ได้เปิดนะผมไม่ได้เปิด ตอนนี้คือแบบขอแบบหาคนก่อน โอเคตอนนี้คือแบบผมโลกมากเลยเนี่ยเฮ้ย เพื่อนโอ้โหเด็ดเดกำลังพยายามเปิดแล้วคือเสียงแบบ อย่างแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมากแล้วคือเขาพยายามเปิดประตูนี้ให้ได้จริงทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ประตูมันนั่นอยู่นะผมก็รถอยู่แถบรถอยู่ ตีมาเลยตอนนี้คือแบบผมต้องคุมประตูนี้แบบ อย่างเดียวเลยอะถามว่าเดี๋ยวประตูนี้เอ้ยเห็นรอยนะเห็นรอยเหมือนคนกำลังแบบ กำลังมานี่ไงทุกคนรอย รอยมาจริง โอเคแต่ไม่เป็นไรผม อืมแล้วคือแบบตาที่มันตึงเลยขนาดนี้วะเนี่ย เนี่ยประตูเนี่ยประตูนี้คือแบบจะจะจะเปิดได้เต็มทีแล้วผมผมต้องแบบต้องหาคนให้ได้ก่อน มีงานคือเขาแบบเขาแย่แน่แล้วคือเขาฮิวก็ไม่ได้ประตูนั้นก็เปิดไม่ได้ผมไม่เห็น เมื่อกี้เห็นว่าล่าคนอยู่ไกล คนนี้ผมมันจะมันจะออกมาคอมแบบนี่ไงนี่ไง อยู่นี่จริงนี่จริงอยู่บ้านเล็กนี่ครับผมอยู่บ้านเล็กนี่ เนี่ยโอเคแล้วคือแล้วคือมาจริง <laughs> คือแบบทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนตอนเนี้ย คือเขาแบบจะช่วยเพื่อนก็ไม่ได้อะโอเคผมก็ผมก็เฝ้าเลยประตูก็เปิดไม่ได้ตอนเนี้ยเอาดีแบบเอาแบบให้คนนี้แบบตายคาเสาอะ เฮ้ยดีดีดีเจอแล้วเจอแล้วโอเคผมก็ยิงตุ่มมาอีกทีนึงเอามา <laughs> อ่าได้เลยดีไหมวะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เอาดีเพื่อน เอาดิ <laughs> มันต้องแบบมันต้องมาเปิดจนได้อะ โอเคแล้วผมก็ไปแบบอ่าคุมอยู่ประตูนึงก่อนทันปะเนี่ยทุกคนอ่ามันน่าจะสิงตุ่มไม่ทันนะผมถ้าเกิดสิงตุ่มน่าจะ มันจะติดหนืดแบบนั้นแบบนั้นมากเพราะว่าเขาแบบเพิ่งลงฮุกมา หันปะฝืนเปิดไหมประตูอะโอเคไม่ได้ฝืนเปิดแล้วผม อ่าขอแบบขอหาคนก่อน หาคนแบบเนียนๆก่อนดีดีดีเจอแล้วผมเจอแล้วเจอแล้ว ได้ปะเนี่ยตรงนี้ เรียบร้อยอยู่นี่ผมอยู่นี่เต้ออกมาไหนคนเพชรดีคนนี้อืม แล้วคือผมยิงไม่ได้นะคนเนี้ยเขาว่าประตูมันอยู่ตรงนี้ใกล้มากผมแล้วคือแบบจะติดเต็มทีแล้วจากนั้นก็ตีอยู่เลยผม อืม ไปส่งไปหน้าประตูนู่นอีก หมาเพื่อนต้องแบบต้องวิ่งกันยาวๆหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนทำไรอ่ะทำไมถึงแบบติดกันอย่างงี้เอ้ยถามว่าเนี่ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทัน โอเคเขาอยู่บ้านเล็กนี่แหละก็คือไม่ได้ไปไหนกันไกลแล้วคือติดกันทั้งคู่ด้วยผมมาที่ โอ้โหก็แบบอย่างตึงแล้วก็อย่างยื้อมากโอเคคนนี้ก็ตายนะเพื่อนบาดีออกประตูไม่ได้ใช่ไหมล่ะทำไมออกประตูไม่ได้ล่ะเอ้ยทันปะหลังไม่ทันนะผมไม่ทันจากนั้นก็ ยิงตุ่มใส่คนนี้ก่อนผมไม่ให้คนนั้นไปเปิดประตูได้หรอกมาดีเพื่อน ไม่ให้เปิดประตูได้หรอกมาดีไม่ให้ออก ผมไม่ให้ออกอ่าคนนี้เพิ่งเลยเนี่ยไปออกมานี้โอ้โห ถามว่าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ยอมข้ามประตูเฉยเอ้ยเดี๋ยวไปโดดกลับด้วยโคตรเก่ง ประตูอีกที่หนึ่งเขาแบบไม่ทันหรอกหมานี่บอกแล้วไม่ทันหรอกโอเคอีกประตูล่ะเปิดดิวะอีกประตู <laughs> ไม่ได้เปิดทุกคน ไอเดียวโอ้โหมันเนียนเปิดประตูนี้อุตส่าห์ไปคุมประตูกัน <laughs> โอเคโอเคช่างมันละกันเรื่องคือผมไปส่องประตูไกลตั้งนานคนนี้มันแบบค่อนข้างจะเล่นฉลาดหมาไม่เป็นไรเก็บสามก็ถือว่าโคตรมันแล้วมันนี่อืม แล้วคือแบบเนียนเปิดตั้งนานไม่รู้เรื่องรู้ราวสักอย่าง ติดแดงแน่นอนไอช็อตนี้แหวโอ้โหแล้วคือแต่ละคนตานี้คือแบบสุดจัดกันมากเลยโอเคเป็นไงบ้างสำหรับอ่าสายเบ้ออกของเรานะผมคือเป็นสายที่ถ้าเกิดเล่นกับตัว Singularity เนี่ยมันโคตรเกลียเลยว่าเราคุมสองประตูได้แบบอย่างโคตรง่ายอะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายก็คือได้เป็นตัว The Hack add-on แดงที่ warp ไปมาระหว่างแคปได้โดยที่ไม่ต้องซื้อเหยียบแต่คือตัวละครมันเดินไล่ช้าไปหน่อยก็คือไม่เล้าใจเท่าตัวเนี่ยโอเคไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。